ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสังวร ธรรมสังวโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร นิวาสใส และกัลยาณมิตร ปุ้ยชี สมพร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ต่อมาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นกิจกรรม Small Group โดยในวันนี้พระอาจารย์วสุภูรินาโค ได้เมตตานำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้เชิญกัลยาณมิตร ทัน เลถิ ได้มาแบ่งปันธรรมะและประสบการณ์การสร้างบารมี เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้นำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมดียิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้ ได้เปิดสอนในระดับกลาง ซึ่งมีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจเข้าร่วมเรียน โดยมีกัลยาณมิตรทัน เลถิ ทำหน้าที่เป็นครูอาสา สอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น ซึ่งชาวท้องถิ่นทุกคนต่างสนุกสนานกับการเรียนรู้เป็นอย่างมากค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ